สวัสดี สวัสดียามเช้าๆ เนาะครับพี่น้อง นี่ช่องน้องไอซ์ พาตะลุยก็พามาเลาะหาเห็ดคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็เดือนพฤศจิกาแล้วครับนี่ เข้าหน้าหนาวหมอกก็ลง น้ำซีก็ลดแล้วครับนี่ บ่ท่วมป่าเห็ดหรอกครับ นึกว่าสิท่วมครับนี่ ลดลงไปประมาณเมตรครึ่งนะครับ จากตาฝั่งสั้นๆ นี่ครับ ลดไปหลายเติบก็มาลองเลาะหาเห็ดนะครับ เพื่อจะได้ไปป่นเช้าจักป่นหนึ่งนะครับ ก็ไปลุ้นนำกันเนาะก็ พ้อเห็ดแล้วพี่น้อง เบิ่งฮอยตะมื่นลง เกือบตกน้ำซีครับ มื่นหลาย ฮอยน้ำท่วมมันลดลงก็มื่นครับพี่น้อง พ้อเห็ดไข่ครับ หม่องเคยได้นี่แหละครับ เปิดเบิ่งก่อนครับ นี่ครับ ดอกเดียวก็รอนี่ครับ มันจะไปได้เห็ดไปป่นนี่ เห็ดซ้ำนี่ดีจักสองสามดอกก็ป่นหนึ่งแล้วครับนี่ เห็ดหาตัวพี่น้องนี่ โอ้ สองดอก เห็ดหานี่ก็แซ่บเลยครับพี่น้อง โอ้ย ตัวนี้เกือบเน่า นี่ครับ ดอกงามๆ ครับ อันนี้ฮอยเห็ดหยังไม่เน่าถิ่มแล้วครับพุ่น มันนี่มาผู้เดียวครับอันนี้ นำทางย่างพี่น้อง เห็ดไข่ครับ จุ่มน้อยๆ นี่ครับ กำลังแซ่บแล้วครับในจุ่มอันนี้ป่นแซ่บขนาดครับนี่ โพ่นกันน้อยๆ ข้างทางมักเกิดดีครับ เห็ดเขาไข่นี่ครับ ไปดูเบิ่งเห็ดตับเต่าครับพี่น้อง หม่องเคยได้นี่ครับ มีสองดอกนะครับ เหลียวเห็นอยู่ครับ แต่ทรงสีเถาแล้วครับ เพราะว่าโดนๆ ที่เขามาถึงกับบางนี้มันบ่ค่อยเกิดครับ ไม้ๆ ครับนี่ เบิ่งพี่น้อง ดอกสีแก่เติบแล้วครับ ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่นี่ขออนุญาตลกด้วยครับเด้อ เอาไปเฮ็ดเชื้อครับ ลูกสาวตื่นโทรมานำครับพี่น้อง สาวตื่นโทรมานำ พ่ออยู่ไสว่าซั่นครับพี่น้องเอ้ยนี่ ดอกนี่แข็งปกเลยครับนี่ ดอกยังแข็งแรงครับนี่ นึกว่าสิเฒ่าบ่เฒ่าตัวนี้ ตัวนี้อนุญาตลกเลยเด้อครับเด้อ ครับ เป็ดเชื้อมันครับตัวนี้ เห็ดบ่หลายแล้วครับ มันนี่ย่างมาเป็นกิโลแล้วครับ ได้ซ้ำนี่แหละครับนี่ เดี๋ยวจะเบิ่งไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับพี่น้อง ครับไปลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ เห็ดหาดดอกงามๆครับ เบิ่งสีส้มๆ ผมก็บ่รู้ว่าบ้านอื่นเขาเอิ้นเห็ดหยังครับนี่ โอ้ เกือบเน่า ขามันนี่ครับ แต่ดอกยังใช้ได้อยู่ครับนี่ มื้อนี้บ่ได้เห็ดดอกพี่น้อง ลูกสาวก็โทรนำครับ เดี๋ยวหาอีกจักคราวก็สิกลับแล้วครับ ลูกสาวโทรนำว่าสิพาไปเที่ยวงานแข่งเรือครับ มื้อนี้วันที่ 1 พฤศจิกามีแข่งเรืออยู่อำเภอครับพี่น้อง นี่ก็แปลงบ่ แดดก็ส่องใส่เห็ด โอ้ เห็ดยางพี่น้อง ดอกงามๆครับนี่ สองดอกมันบ่เอาดอกครับนี่ ถ้าหลายดอกจะเก็บไปย่างแล้วก็เอาตำแจ่วครับพี่น้อง แจ่วแล้วก็จ้ำแซ่บเลยครับ ลวกก็ได้หรือสิย่างก็ได้ครับ แซ่บคือเก่ากับเห็ดยาง ว่าบ่หลาย หลายอยู่ครับนี่ เห็ดยางพอได้ต้มนึ่งแจ่วน้ำพริกอยู่ครับนี่ สามสี่ดอกครับ เมือบ้านแล้วพี่น้อง ลูกสาวโทรนำครับ ก็ไปเพิ่นว่านี่ก็เกือบ 2 โมงครับ เนี่ย หาอาบน้ำไปเที่ยวแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่ได้หลายครับพี่น้องนี่ เบิ่ง ได้ส่ำนี่แหละครับนี่ เห็ด ได้บ่หลายปานใด พอได้ป่นเช้าอยู่ครับนี่ นี่ครับ เบิ่งหม่องน้ำท่วม แต่ว่าเพียงแอว บกหมดแล้วครับนี่ บกไวเติบอยู่ครับ ถ้ามีพายุก็สิแห้งครับ ย่างได้สบาย ว่าจะท่วมป่าเห็ดก็บ่ท่วมนะครับ ครับ พามาเบิ่งครับนี่ หม่องมื้อนั้นย่างลุยน้ำจ๊อบจ๊อบจ๊อบหม่องนี้ครับ นี่มื้อนี้แห้งหมดแล้วครับพี่น้อง จั่งใดคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะนี่ จั่งใดก็ฝากช่องน้องไอซ์พาตะลุยนะครับ บ่หมานปานใดก็ต้องขอโทษขออภัยครับ เห็ดก็ออกแหน่ครับ แต่ว่าบ่ได้ไปไกล ลูกสาวโทรนำก็เลยฟ้าวกลับครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ